สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม กับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ครับผม อี พี ที่แล้วนะครับ รอสี่นะ เดี๋ยวดูว่า อี พี นี้นะครับจะได้กระทืบผีกันหรือเปล่านะครับผม อี พี ที่แล้วทีมงานคุณภาพมากนะ โอเคครับ แจ้งรายชื่อกันสักนิดนึงนะครับผม มีลุงเป้นะครับ มีสองยูรินะครับ แล้วก็มีเจนเป็นเรานั่นเอง ช่วงนี้จะเล่นเจนเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะว่าอ่า ได้ชุดกี่เผามานั่นเอง <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ได้ได้ชุดกี่เผามาก็เลยเล่นนะ ผีเป็นผีอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นผีเบลนะครับ ดูจากชุดแล้ว น่าจะเป็นผีเบลนะครับ โอเค โอ้โห ตรงนี้ก็ตั้งแล้ว อ๋อ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ยังไม่ได้ตั้งนะ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งเครื่องกันสักก่อนเลยครับ โอ้โห ทีมงานคุณภาพว่ะ ตั้งเครื่องกันไวมากนะ ไปนู่นแล้วนะ ผีไปนู่นแล้วนะครับ ทีมงานคุณภาพเหลือเกินนะ ทีมงานนี้ สาธุนะ ขอให้ได้กระทืบผีนะครับเกมนี้ โอเคครับ ตั้งเครื่องเสร็จแล้ววิ่งเลยนะครับ โอ้โห สองเครื่องไปแล้วนะ สองเครื่องไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันอยู่บนนี้ หนึ่งกองอาร์ม อ๋อ โอเคนะ มิกุมาไอ้นี่ไปแล้วนะ ตรงนี้หนึ่งกล่องนะครับ ขอให้เป็นกระถางทูบนะ โอ้โห สามมิตร เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ โอ้เยี่ยมครับ กระถางทูบนะครับ เดี๋ยวตั้งตรงนี้หนึ่งเครื่องเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นเกตาเลตนะครับ เรียกไฮโซนิดนึงนะครับ ไม่เรียกอะไร ยาชูกำลังอะไรเงี้ยแม่ไม่เรียก ไม่เรียก เราไฮโซครับ เรียกเกตาเลต แพงครับ ขวดละยี่สิบห้านะ <laughs> ราคาแพงนิดนึงนะครับ โอ้วิ่งยาวเลยอย่างนี้ ผีตาม ผีตามไม่ทันงี้เราวิ่งยาวเลยนะ
งง งงไอ้สัตว์งง
โอ้มีคนสวดอยู่ด้วยนะฮะ สวดสองด้วยนะครับ สวดสองนะ โอเคครับเดี๋ยวอยู่บนนี้ก่อนนะครับ อยู่บนนี้กันสักนิดนึง อ่าโอเคไปแล้วนะครับ
งงงงไอ้สัตว์งง
ไปแล้ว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 ฉันไม่ไปรับ ได้มาเป็นสนับมือนะครับผมเดี๋ยวโยนไปตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เก้าเก้ายังเอ่ย เก้าเก้าแล้วนะ อันนี้ล่ะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเมื่อกี้เรา เราไป drop ไปแล้วนะ เราไป drop ไปแล้วนะครับ โอ้เก้าเก้าแล้วโอ้โหทีมงานคุณภาพนะครับ ยังไวเลยนะครับ
ว้าว
โอเคครับเหลือแค่ตะปูนะ ตะปูน่าจะอยู่อ่าในนี้หรือเปล่า โอเคไม่มีนะครับ ไล่ใครมา มันไล่ใครมาไม่รู้นะครับ สวดกันไวมากเลยนะ เพราะว่ามีนิพานะครับ เดี๋ยวยืนค้ำให้นิพาหน่อยนะครับ ไม่เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้จะใกล้กว่าไหมนิพา นโมอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่นิพานะเป็น ยูรินะครับผม เราก็ลืมไปว่ามันไม่มันไม่มีนิพานี่หว่า ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกำลังจะเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังจะเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ยังไม่มีใครกดพลาดเลยนะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ
งงงงไอ้สัตว์งง
เดี๋ยวเราวิ่งมานี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายนะครับ
ว้าว
ครบนะครับ ทีนี้แหละ ความบันเทิงที่แท้ทรูนะครับผม ผีอยู่ลิบๆเลยนะครับ ใบก้อนเหลืองนะ ไม่เอานะ เจ้าใบใบก้อนเหลืองไปฉีดมันก็ใช่เรื่องนะครับ หาของก่อนนะครับ หาของป้องกันตัวเองก่อนนะ คะแนนน้อยมากเลยอะ ร้อยกว่าเอง
งง งงไอ้สัตว์งง
อยู่ไหนกันเหรอ เฮ้ย ตกใจนะ เห็นแดงๆ นึกว่า lightsaber ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ lightsaber นะครับ โอ้สายสิญจน์อีกแล้ว ก็ได้นะ สายสิญจน์ดักไว้ก่อนก็ได้นะ
ว้าว
ดักนี่เลยนะครับ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้
โอเคนะ โอ้ ดูคะแนนเราดิ ร้อยกว่า ร้อยห้าสิบเก้านะ อ่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว ตรงไหนวะ
นักเลงเหรอเฮีย
โดนไปสองจึกนะครับ ได้มานิดหน่อยนะ ไม่ค่อยได้คะแนนนะ ใช้หวายตีนะครับ โอเคนะ แต่ยังไงเราก็ยังได้สองร้อยยี่สิบนะ ก็ยังโอเคอยู่ โอ้ ได้แต่ใบก้อนเหลืองนะ มีใบ มีใบก้อนเขียวไหม เด็กสมัยนี้ทันไหมวะ ใบก้อนเหลือง ใบก้อนเขียวนะ ไหนวะ ใครโดนอ่ะ อุ๊ย เฮียไม่โดน มึงจะแม่นเกินไปแล้ว ล็อกหลบเก่งเหลือเกิน ไปละ
งงงงไอ้สัตว์งง
ตีแล้ววิ่งนะเราแมนอยู่แล้ว เราคนแมนอยู่แล้ว ตีแล้ววิ่งนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผีโดนอะไรไม่รู้นะน่าจะโดนสายสิญจน์นะครับ สายสิญจน์หรือโดนต่อยกันไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูคะแนนกันอีกทีนึงครับว่าใครได้ไปนะครับผม แต่ผีตายแน่ๆนะครับ ผีถูกกำจัดนะครับ ดูที่ใคร อย่าบอกนะว่าโดนสายสิญจน์เรา ขึ้นเยอะๆแบบนี้
ว้าว
โอ้ยสงสัยจะโดนสงสัยจะโดนสายสิญจน์เราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขึ้นมาหกร้อยกว่าเลยนะ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่สามสิบ เจ็ดนะครับผมใครดูแล้วชอบใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ